ใน part ที่แล้วนะผมสงสัยมากเลยว่ามันมายังไงเนี่ยมาแบบเนี้ยบอลลูนให้มาเลย เอ้ยเดี๋ยวก็ดีมันตกใส่หัวโอเคครับดีว่าเปิดเกมมามันให้เล่น EP 2 ใหม่ก็โอเคไม่เป็นไร อ่ะแป๊บเดียวหรอกโอเคครับ อ่ะนี่ โอเค โอเคอันนี้ mission 2ผมต้องมาเล่นใหม่นะเขาบอกให้เล่นใหม่ก็ไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียวสั้นๆโอเคครับทุกคนมันจะฮัดนั่นแหละเท่มากเลยครับโอเคไป EP 3มาเถอะครับอันนี้ EP เอ้ย ไม่ EP 2เดี๋ยวหรือเปล่าเดี๋ยว ไม่ใช่ใช่ Diamond Dog EP 2ไป EP 3เดี๋ยวหรือว่าไงวะ Diamond Dog นี่ EP ไหนแล้วลืม Diamond Dog EP 2อ่ะก็ไป EP 3อ่ะโอเค <laughs> มั่วต้องขอไปรู้สึกมันจะมีคนรู้สึกช่องผมจะมีคน unsub ไปหนึ่งคนนะ ต้องขออภัยนิดนึงนะเพราะว่า ในช่วง แรกๆผมบอกว่าผมจะ อัพคลิปทุกวันใช่ไหมครับแต่นี่ Metal Gear ผมไม่ได้อัพคลิปมา2วันติดนะครับซึ่งต้องขออภัยนะเพราะว่า
Extraction arrived at Mother Base.
ผมอัดคลิป 1080p 60 frame rate การ render ไฟล์ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคอมผม
Development printer has been added.
คอมผมติดปัญหาที่ network ครับเน็ตครับผมไม่ได้เร็วมากๆดังนั้น ที่ผมไม่ได้อัพคลิปมา2วันติดเนี่ยเพราะว่าไปนั่งอัพโหลดอยู่ซึ่งผมไม่ขอโทษเน็ตครับผมขอโทษ ตัวเองครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำตามที่ผมพูดไม่ได้ทำตามที่ผมพูดไว้นะต้องขออภัยนะโอเคก็ต่อกันที่ EP 2 นะ Starling EP 2 yeah โอเคก็ต้องมีทุกครั้งนะ skip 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 โอเคครับ create คนญี่ปุ่นทำไมสร้างEP 3 ครับ มาหน่อยอ้าว โอเคเอารางวัลโอเคอ่ะ โอเคครับ EP 3ต้องรอโหลดอ่ะรอโหลดก็ได้ ตอนนี้ใช้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดรวมกันนะเอ้ยไม่ทั้งคีย์บอร์ดทั้งนั้นรวมกันโอเคต้องเปิดได้ไหม
Mission list updated.
มีงะ บอสจะรู้ว่าคุณจะไม่กลับมานานอ่ะจะได้เตรียมภารกิจไว้ให้คุณเรียบร้อยอ่ะเปิด Android ของคุณซะ มันเตรียม mission มาให้เราแล้วเหรอ โอเค mission list
Please select a mission.
โอ้โหมีเยอะมาก
Job offers Diamond
Diamond Dog
received and made a list of those.
ต้องเลือกงานนี่ครับเนี่ยเห็นไหม
Which ones you accept is
โอเค
the objectives of the missions I've added.
เลือก mission ครับก็ผมขอเลือกนี้แล้วกันนะก็นี่ไงมันอันนี้อันแรก Wake Up part แรกเลย EP นี่คือ EP แรกแล้วก็นี่ก็ EP 1นะครับแล้วก็อันนี้ก็ Diamond Dog EP ที่แล้วนะที่ว่าเราอยู่บนเกาะโอเค Hero Way แล้วกันนะเอา mission นี้แหละ
Accepted.
เกาะตรงไหนดีผมขอลงตรงนี้แล้วกันใกล้ๆใกล้หมู่บ้านดอกตรงนั้นแหละโอเคครับ
Building up Mother Base
โอ้มีอุปกรณ์ให้เลือกด้วยว้าว เดี๋ยวขอเลือกอาวุธหน่อย อาวุธหลักนะครับ มีชิ้นเดียว เอ้ยนี่ไงนี่ไงว้าว มันเก็บเสียงไหมครับ
Future of Diamond Dogs.
ว้าว โอเคใส่ ขอ sniper ผมขอ sniper คือเอาอาวุธตรงไหนว่าเราผมไม่แน่ใจว่าเราต้องไปเก็บหรือว่ายังไง เดี๋ยว support เราบอก2ก็มีแค่เนี้ย อัปเกรดได้ไหม ลูกโม่มันต้องให้เก็บเสียงดิ โอเคโอเค แล้วก็ Support item นี่ไงแต่ผมต้องการเนี่ย มีอะไรผมโทอาวุธไม่มีผมไม่มีอาวุธที่ผมสามารถเอาเพิ่มไปได้เลยอะ item เอาเป็นอะไรดีเนาะมีหมดยังกดมีแค่เนี้ยหมดละ ขออาวุธหลักผมอยากใส่เนี้ยกระบอก2ยังใส่ได้อยู่มันยังนอนอยู่เลยแต่มันก็นอนทุกอย่างอ่ะ มันก็ผมครับผมไม่มีอาวุธสักอย่างเลย แล้วเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนเพราะปืนมันเก็บเสียง โอเค อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ก็ไม่เหลือแล้วใช้ครบแล้วงั้นก็ go เลยได้ไหม go เลย โอเค ขอบับดี้นี่เอ้ย normal เหรออ๋อเลือกสีม้า ม้ามีตัวเดียว <laughs> โอเคม้ามีตัวเดียว ยานพาหนะไม่มีครับ เลยนี่ Snake เราเลือกได้คนเดียว <laughs> ไหนลายเสื้อก็เอ้ยเป็นไงไหนดิ เอาลายนี้อะสวยอ่ะ โอเคครับเนี่ยผมว่าโอเคสุดละ แล้วเนี่ยโอเคสุดละเอาใช้อยู่แล้วแหละ ลองดูปรับเปลี่ยน ไม่เห็นไม่ผมไม่เห็นความแตกต่าง หัวไม่มีอะไรครับนี่ฟอร์มไม่ได้เปลี่ยนโอเคก็ไปเลยได้ไหมเอ้ยไม่ cancel ไม่ cancel ไปยังไงหนอนี่ไงคอมโอเค set drop time เอานี่เลยกันนะ โอเคป่ะ มันให้เลือกเวลาคือเช้ากลางวันใช่ไหมผมขอ อันแรกกันอันแรกน่าจะ random มั้งผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคแต่ผมยอมรับนะเกมนี้ใช้คำศัพท์ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเกมอื่นนะฮะ จริงๆมันคือเกมอื่นนี่คำศัพท์แบบอภิมหายากEP 3ครับ A Hero Way เส้นทางของฮีโร่ มาเป็นยังไงเนาะเส้นทางของฮีโร่เป็นเส้นทางของบอสเหรอ โอเคครับ Episode 3 start
Your target is a Spetsnaz detachment commander.
เป้าหมายของคุณคือผู้ บังคับบัญชาการ
Your orders are to take him out.
คำสั่งคุณจะเอาตัวเขาออกมา
With skills like his,
กับความสามารถที่เหมือนเขานี่คือความอัปยศที่จะจัดการเขา
the method up to you.
เสียเตรียมไว้ให้คุณแล้วล่ะ
Boss,
หัวหน้าครับ
way to Dishago Calais.
หาทางเข้าไปแล้วก็กำจัดเป้าหมาย เราต้องไปจัดการเป้าหมายครับ โอเคเป้าหมายตรงไหนเนาะ โอเครอใช้ไอ้นั้นได้ไหมใช้ได้ดิ มีใครอยู่ไหมเป่าก่อนเลยเอา ไม่มีใครเห็นหรอกโอเคไม่ใช้หรอกไม่ใช้ยังไงตอนนี้ก็ยิงไม่โดน โอเคก็รอมาถึงเป้าหมายครับอีก500 เมตร ใกล้แล้วใกล้แล้วอันนี้ก็ชมวิวไปก่อนโอเคครับเราต้องไปจัดการเป้าหมายนะครับเฮ้ยมา ลงเลยลงเลย
Be careful down there, boss.
โอเคครับระวังตัวด้วย โอเคครับ
We can use compounds from plants to make medicine
เอ้ยเดี๋ยว เจอดอกเจอดอกเจอดอกเจอ
poison for use in new weapons and equipment.
ดอกเอาขอโอเค ครับ
Take a look at the plants list on your iDroid to see which ones we need.
ไป สามารถจะดูได้ว่าเก็บอะไรบ้างในไอดอย
It'll keep the staff happy.
เดี๋ยวนึงนะครับขอเช็คก่อน โอ้โหเราโอเคมีละเราต้องมาตรงนี้นะครับไปหาเอ้ยตรงนี้ใกล้กว่าเยอะเลยอ่ะอย่าไม่เป็นไรลงมาแล้วไป โอเคนี่แมปเดิมหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ก็แค่เลือกมาก่อนแล้วก็เลือก episode 3นะครับไอ Hero Way เส้นทางของฮีโร่นะโอเคไป <laughs> วิ่งตรงย่ามเลยแต่มาวิ่งกับไม้วิ่งตรงย่านนะไม่งั้นวิ่งตรงได้แต่ว่าเส้นทางไม่ตรงมันต้องเลี้ยวไปมาเลี้ยวไปมาเนี่ยโอเคโอเคไป ตอนนี้ราบรื่นครับตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ ไม่มีอะไรผิดปกตินี้ สาระของเกมนี้ผมนึกแล้วคำศัพท์แปลง่าย ไม่เหมือนกับเกมพวกเกมอื่นๆนะมันจะคำศัพท์แปลยากมากโอ้โหจอยสั่นจอยสั่น
Arrived at the mother.
โอ้โหวางไว้ใกล้ไข่
You have arrived at your destination.
ด้วย เดี๋ยวมันถึงแล้วมันถึงแล้ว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  เราต้องจัดการเป้าหมายนะตรงนี้ ซึ่งเป้าหมายคืออะไรไม่รู้นะมาถึงแล้วเป้าหมายของคุณต้องอยู่ตรงนั้นที่ไหนสักแห่งในค่ายและอย่าลืมเขามีหน่วยลาดตระเวนคอยให้รายละเอียดกับเขา
Keep your guard up.
เป้าหมายอยู่ในนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับต้องอยู่สักที่หนึ่งซึ่งแปลว่าต้องไปหาแล้วเหมือนกับ episode 2นะครับ episode 2เราต้องไปหาคาร์ดนะครับ หาคาร์ดผมว่าผมอ่านถูกว่าหละคาร์ดโอ้โหสุดยอดครับตกแต่ทีจอยสั่นด้วยจอยสั่นไปมาแล้ววางไว้วางตรงขาสั่นที่โอ้โห รู้สึกถึงความเสียวไม่ใช่ไม่ใช่อย่านอกเรื่องนอกเรื่องไม่เอา โอเคครับ หมาไม่เอาเข้าไป โอเคนี้ผมก็ต้อง stealth นะ โอเคนะโอเคนะ ตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะ โอเคโอเคโอเคไปต้องหาใครนะครับ หาใครสักคนในนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจำได้ว่าหา object หรือว่าหาคน มันบอก someone หรือว่า something เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยใช้สิ่งนี้ ไป โอเคปลอดภัยแน่นอนไปไปไป โอเคโอเคเลย นี่คือวิธีดีที่สุดที่เอ้ยนี่อะไรนี่อะไรเอามาหน่อยงะ
Those materials
เก็บผ่านกล่องให้ด้วยโหดไปไหมโหดไปไหมนี่มีอะไรเอ่ยนี่มีอะไรเอาไหมหมดเอาไหมหมดขอบคุณครับไปแล้วเร็วๆต่อไปต่อ เสียงอะไรวะ ไม่รู้ไปแล้ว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  โอเคโอเคมีใครเห็นนะมีใครนะ มีตำรวจตรงนั้น แท็กก่อนน่าจะดีนะแต่แท็กยังไงแล้ว แท็กยังไงแล้วอ่ะกด C เหรอ โอ้มีงี้ด้วย โอ้ว่ากล่องมันสารพัดจังเลย เดี๋ยวเอาผมเอากล่องออกไปก่อน โอเค ผมก็ไม่ได้แล้วว่ามันส่องกล้องยังไงแล้วลืมแล้วชิบหาย กด X เหรอกด C เหรอเฮ้ย กล่องมากล่องมากล่องมานั่นแหละ เห็นจากไหนเนาะเห็นจากไหนเห็นจากไหน อ๋อเห็นตรงนั้นเห็นตรงนั้นไม่รู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วออกไปได้ออกไปได้อ่ะ เอาเฮ้ยไม่เห็นหรอก เอาตัวนี้จริงด้วยอยู่ใกล้ๆเลย มาเดียวมาเร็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 ว ตัวหลังไม่มานะไม่ใช่มาสองทาง มาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคครับ ทืบแม่งอ่ะนั่งอ่ะโอเคครับหลับ ทำไงต่อครับไปดิเอาเฮ้ยมีนี่แค่12อันเองเหรอเฮ้ยมีน้อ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 ยอย่าใช้บ่อย สู่เขาว่างๆอันไกบอดโอเคครับอันนี้ผมใช้ในผมใช้นะผมว่าผมใช้ night vision เหรอกล่องก็มีน้อยด้วย
You gonna extract him?
กล่องโอเค ในวิชั่นแล้วฮะ เพื่อความปลอดภัยเอ้ย มันเห็นจากไหนมันเห็นจากไหน ข้างบนเหรอเฮ้ย จากไหนอะ ชิบหายแล้ว ไหนไม่รู้ตัวเลย อ้าวซะงั้น มาไม่เคยเงียบมาไม่เคยเงียบเลย โอ้โหดูมันเล่น Gatling ไม่มี snipe ด้วยนะถ้ามี snipe ว่าไปอย่าง เอ้ยนี่ไงกดนั่นสองกล้องตัว F แป๊บหนึ่ง track ก่อน
Tracker placed.
หาเป้าหมายหลักไม่เจอ โอ้เยอะเนี่ยเยอะเนี่ยผมเห็นผมเพิ่งเห็น โอ้โหเดี๋ยวสั่น เป้าหมายมันยิงไปไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าผมอยู่นี้ ไม่รู้ว่าไปแล้วเดี๋ยวอีกคนนึง นั่นแหละนั่นแหละโอเคครับหมดหรือยังเลยตอนนี้ทั้งค่าย ทั้งหมดแล้วทั้งหมดแล้วผมลงไป โอเค ไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยมันเห็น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  โอ้โหมันเห็นแล้วมันยิงทันทีเลยโอ้โหประสาทตอบสนองดีมากอะไรบ้างไอ้นั่นแหละ ไอ้ยามาไม่เคยเงียบไปเลย ของเงียบๆบ้างไม่ได้เหรอ ตลอดอะ จากการเล่นเงียบๆบ้างนี้ผมเล่นเกม stealth นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยผ่าน นอกจากเล่นจนชับชองแล้วช่ำชอง โอเคมาดักหลังเราเอ้ยดู มันเห็นแล้วเรา กูคานไปเลยอ่ะกูคานเลยอ่ะ มีแค่นี้ไหมเออมีแค่นี้เผื่อผมรู้แล้ว เอออะไร เหมือนมีคนเห็น ยังไงยังไง อันนั้นน่ะเคลื่อนไหวอยู่ นั่นน่ะนั่นน่ะโอเค โอ้โหดู เอ้ยออกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ออกมามันอยู่หลังอยู่หลังเต็มเลยโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเต็มเต็มเต็ม วิ่งแล้วโว้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อน มันกระโจนไงแล้วอ่ะลืมกับไอ้นี่กระโจนไงแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวเป็น100หายก่อนนะหายก่อนโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้อ่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วผมพร้อมลุยแล้ว โอ้โหระเบิดสากไอ้แม่ปืนคก โอเค คานไปเว้ยคานไปคานไป ไม่เห็นตอนนี้เอ้ยไม่เอาดีกว่าแอบแอบแอบทางนี้ทางนี้ไปนี่ดีกว่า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  โอเคครับโอเคออกสักนิดนึง มา โดนกูแน่ โอเคมาแล้ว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  เป้าหมายอยู่ใกล้กันมาก มอยอมอยอ มอยอมอยอ มอยอมอยอมอยอ โอเคโอเค โอกาสไม่โดนเลย บังยิงยิงโอ้โหโอ้โหขออะไรเมื่อกี้อีกแล้ว ตั้งป้อมนี่แหละอ่ะมาดิ เอาแบตหมดไหนโอ้ยระเบิดซักระเบิดซักอ่ะวิ่งแล้ววิ่งก็ว่า อย่าโอ้ยอย่าไม่เอา โอ้โหเอ็มเปิดไฟว่ะ ผมว่ากาดน่าจะดีสุดแล้วบรรดา มันเห็นว่ามันเห็นมันเห็นมันเห็น มันเห็นไม่เป็นไรเอาดิเอาดิเอาดิเห็นไปดิเห็นไปดิไม่แคร์อะไร อ่ะโอ้โหมันโอ้มันนั่นไง อย่า ไม่เอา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 อย่าตาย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  ปีนแล้วปีนแล้วปีนแล้ว โอเคโอเคโอเคมีใครมานะมีใครมานะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ ไหนขอเอ้ยเฮ้ยเฮียนี้ไม่ไหวแล้ว ส่งได้ไหนมาแล้วส่งเอ้ยไปเดี๋ยวส่งก่อนส่งไป สุขาวว่างๆอันไกลพ้น โอเคโอเค ผมต้องหาใครบางคนอยู่ตรงไหนเอ่ยผมหาไปพังด้วย ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
Subject on board. Leave the rest to us.
อะไรเนี่ย เอ้ยอย่าบอกนะว่าเจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยขอหลับ อย่าครับอย่าโอเคนะโอเคนะ ตายเถอะตายเถอะ โอเคครับโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึงสองคนเหรอสองคน สองคนใช่ไหม ยืนดิยืนเฮ้ยมันยิงไม่ได้อ่ะ มาดิเอาดิโอเค ขอสักคนแต่เป็นคนคนเป็นคนคนเป็นคนคน ร่วมเป็นคนคนร่วมเป็นคนคนโอ้ยครับลงแล้วลงแล้วเหลือคนเดียวคนเดียว มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มึงไป โอเคมีใครเอ้ยมีอีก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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเป้าหมายเห็นเป้าหมายแล้ว เห็นเป้าหมายแล้วครับผมมาดิผมมาเร็วผมมาเร็วอ้าวหายไปไหนแล้ว หายได้เหรอ หายได้ใช่ไหมเอาดิ อ่ะ อยู่ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนเอ่ยครับหาไม่เจอ ไปไหนแล้วเมื่อกี้ใครยิง โอ้โหเสียงมาเต็มเสียงมาเต็ม นี่ไงนี่ไง เอลโล โอเค ไหนแล้วก็มีแล้ว ใช้ดีกว่าไปสุขมังวาง หาคนเพิ่มเอ้าเฮ้ยมันไม่ไปไม่ไปไม่ไปเอาดิอ๋อมันมีคนอย่างนี้โอเค ใจเย็นๆนะ เหลือ9วันอ่ะไม่เอาดีกว่ามีโอกาส 70% มันคือมันขัดขืนได้ไงอ่ะ เอาตายเลย อ่ะ ได้ยังตายเลยอ่ะยิงขานะเนี่ยแค่ยิงขานะเนี่ย โอเคนะฉันออกได้ เดี๋ยวเป้าหมายคือไปหนึ่งนะครับขอแยกเปิดไอดอยไปหนึ่งเป้าหมาย mission เสร็จแล้วเหรอ ต้องไปหาคนคนนี้นะครับอยู่ไหนวะ อยู่ที่ไหนสักที่ โอ้โหอย่างมาเอ้ยนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันลุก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  โอ้ยอย่าอย่าอย่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปหนึ่งไปหนึ่ง โอเคครับ อ่ะ ต้องการจะเดี๋ยว ต้องการจับเป้าหมายนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยว เราต้องการจับเป้าหมายซึ่งเป้าหมายน่าจะไม่รู้นะผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนไหน อย่าอย่าอย่า โอ้โหมาเต็ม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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรีเลือดรีเลือดรีเลือดโอ้โหมีหน้ามีหน้ามีหน้าเร็ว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  มีหน้ามีหน้า ตายเหอะนะ มีหน้าว่าทำไมเลือดมันลดเรื่อยๆใจเย็นโว้ยใจเย็นใจเย็น เร็วๆครับโหลดเร็ว reload reload เร็ว reload เลือดเร็วเร็ว ไอ้นี่ก็ตื่นแล้วด้วย มาผมยิงเลยอะ มาดิถ้าไม่คิดชีวิตเอาดิเอาฆ่ามาเลยนี้ โอเค ไหน mission ครับ นี่ไหมนี่ไหม มีของให้เก็บเอามาเอามา โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็รับอยู่ตอนนี้โหลดไปนึง ต้อง ไปหาคนแล้วก็ฆ่าทิ้งนะซึ่งอันนั้นใครไม่รู้เหมือนกันไอ้อยู่ตรงไหนต้องไปหาหน้าที่เราอีกแล้ว โอเคนะโอเคนะไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะมีแต่เสียงผมหาตัวไม่เจอ ประตูน่าจะเป็นอะไรที่สงสัยสุดแล้ว ประตูนะเออนี่ไงนี่ไง hello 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 ตายยังเอ่ย โอเคนะไป หมดหรือยังครับหมดหรือยังขอให้หมดเถอะหมดให้หมดเถอะ ตายเลยว่ะ โอเคไปหานะว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็ฆ่าเอาทิ้งซะนี่คือหน้าที่ของเรา ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยว ผมหาที่ปลอดภัยอันนี้มีเสียงเลย แป๊บนึงอันนี้ปลอดภัยก่อนที่ปลอดภัย เอ้ยประตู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  ตรงนี้อาจช่วยผมได้ แป๊บนึงเอาออกก่อน โอเคโอเค เออใครยิงใครยิงใครยิงยิงจากไหนยิงจากโอ้โหนั่นไงนั่นไงนี่ไงมีกันสองคนด้วย อย่าให้จะคิดจะคิดจะรอดอย่าคิดนี่ไงเจอแล้วเจอผมเจอแล้วผมเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่ากระบอกสามกระบอกสองกระบอกสอง เอ้ยอย่าไปไหน ไปไหนไปไปเอ้ยอย่าอย่าอื้อหลาบโอเค
Outpost captured.
โอเคหัวหน้า ครับ
I say it would be a waste to kill him, but putting him to sleep doesn't count as eliminating him. Neither does knocking him out.
โอเคครับมาฆ่าดีกว่านะ เอางี้ดิเอ้ย0%มันติดงั้นขึ้นมา ขึ้นมา ตกมา มานี่ ไปหลับ ไม่ใช่ดิผมจะ คือเราต้องฆ่าเขาครับ เอางี้ดีกว่า อย่าฆ่าแบบนั้นเลยดีกว่าฆ่าแบบนี้ดีกว่า ใครเปิดเพลงว่า เอางี้ดีกว่างี้ดีกว่าสนุกกว่าเยอะสนุกกว่าเยอะป่ามาเราคุยกันหน่อยดีกว่า มา โอเค ไปยังไงละวางอ่ะ แล้วก็ จุดพลุฉลองอ่ะ สู่เขาเมืองวาง อันไกลโพดไปละ เรียบร้อยถ้าเกตเป้าหมายถึง โอเคครับ
Client, we sent the target to a place.
เอาเป้าหมายออกเรียบร้อยแล้ว
Boss,
หัวหน้าครับ
objective's complete.
เสร็จแล้ว
Exfiltrate out of the
งานเสร็จแล้วครับ
chopper or
กลับบ้านได้แล้วตอนนี้กลับบ้านดีกว่า
don't hang around.
แป๊บนึงขอกลับบ้านก่อนงานเราเสร็จแล้วตอนนี้ จริงๆมันน่ามีไอ้ที่ปริศนาผมไม่เข้าใจว่าทำอะไรแต่อันนี้เหมือนว่าผมจะเสร็จแล้วใช่ไหม กลับไปแล้วใช่ไหมงั้นผมกลับด้วยกันนะ pick up นี่คือไง
Please select a support
เอาตัวนี้นะ โอเค
helicopter requested.
แล้วทำไมมันหักค่านั้นนะผมงงมากเลยหักค่า E อะไรมัน EMP 300 เมตรเหรอโอเค เที่ยงคืนเป๊ะน่าเช้านะ โอเค มารอนานไหมรอนานไหม โอเคมาแล้วมาแล้ว มา ตกลง mission เราเสร็จยังไงก็เราเสร็จแล้วเบอร์ก็มันบอกว่าให้มาตรงนี้ปุ๊บ มาตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำการ กำจัดเป้าหมายจะได้วิธีไหนก็ได้จะฆ่าก็ได้จะทำแบบผมก็ได้ แต่หลับมันไม่ได้เพราะหลับมันก็แค่หลับมันไม่ตายมันต้องกำจัดไปเลยโอ้โหโอ้โหดูมา โอเคครับอะไรเนี่ยติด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 เอาไหมโอเคไปไป ไปไปไป200 เมตร200 เมตร
Extraction arrived at Mother Base.
ตกลงเสร็จหรือยังไม่รู้แต่ วิธีให้รู้ว่าเสร็จไม่เสร็จนะครับเรียกเฮลิคอปเตอร์มาแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครแล้วอ่ะผมจำชื่อได้แต่เขาไม่ขัดขวางงั้นก็ได้ โอเคโอเค ถ้าเขาไม่ขัดขวางให้เรากลับก็แปลว่า mission เสร็จแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาขัดขวางก็แปลว่า mission ไม่เสร็จทีโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับมาถึงแล้ว LZ พวกเราอยู่ตรงนี้
Support helicopter
โอเคครับมาจอดแป๊บนึงโอเคลงกลับบ้านกันเถอะ มา ถ้าเกิดว่าเขาไม่ขัดขืนนะครับก็แปลว่าเรากลับมาได้ถ้าเขาขัดขืนไม่ให้เรากลับเรากลับไม่ได้ อ่ะลองดูครับ พูดอะไรไหมเอ่ยพูดอะไรไหม ไม่พูดอะไรครับแปลว่าเราไม่มีปัญหาครับไปได้ไปได้เอ้ยเรื่องมาไปไหนแล้วมา แปลว่าเราไปได้อะ
Buddy
โอเค
Operations.
มาไหนก็ไหนกาดสักหน่อยหมู่บ้านใครไม่รู้กาดก่อนกาดก่อนเอ้าไอ้ยาเสียดายไปแล้ว โอเคโอเคอ่ะเบส ตกลงที่ปริศนาเป็นปริศนาคือต้องทำไงครับเราต้องทำไงถึงจะปลดล็อกอะ เวล5เวล3เวล4
Development project
Battle Date ครับ
Mission complete.
โอเค mission เสร็จสมบูรณ์อ้าวสั้นเดียวนะ ว้าว rank B ยอดเยี่ยมเราฆ่าไปกี่คนน้อง headshot 1คน takedown ไป1คน <laughs> hit takedown 959 enemy combat alert รู้ตัว1คนแล้วมันก็ไปทั่วเลย ใช้เวลาเล่นประมาณ16นาทีเหรอโอเค16นาที Headshot marking มีไหมว่าฆ่าไปกี่คนอ่ะ no kill 0 <laughs> ฆ่าทุกคน no kill พันเพื่อเอ้ยมีคนไม่ฆ่าไงก็ที่จะส่งกลับไปนั่นไง no enemy combat alert 0อ่ะมันรู้ตัวหมดแล้ว <laughs> โอเค perfect stealth no kill ก็ไม่ได้มันรู้ตัวเร็วมาก โอเคนะ Stealth day เออโอเคงั้นก็คลิปนี้ขอพอไว้แค่นี้พอไว้แค่นี้นะไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวอ่ะ ดูนี้มีคิวไหมไม่มีคิว อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอพอไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ hope you enjoy and good luck ผมครับ บ๊ายบาย แต่ผมจะรีบๆลบรีบๆลงคลิปนะช่วงนี้ จบไปโลโก้นี้ดีกว่า ครับเดี๋ยวเราดูเผื่อจะมีอะไรรางวัล ได้เทปมาแล้วก็อะไรเนี่ยเครื่องบินแล้วก็มา
How you feeling, boss?
รู้สึกไงบ้างบอส
Being in the field again.
ได้นี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย
Choppers and a horse at your disposal is
อ๋อคือนี่หมายว่าตอนนี้สามารถที่จะเอามาใช้ทุกเมื่องี้เหรอใช่ไหมใช่ไหม นี่คือไม่รู้เลย
For you to be able to develop and customize weaponry for support.
เออว่าแต่หมาป่าจับยังไงผมอยากจับหมาป่ามาให้เขาฝึกมา
Equipment for D-Horse if you like.
ฟาดีมครับผม
Use your iDroid to start the
ใช้ไอดอลที่จะสตาร์ตอนนี้คุณต้องการ
as needed.
เฮลิคอปเตอร์แล้วก็มา อะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับ อันนี้มันขึ้นมา special คืออีหยัง แต่ rank B แต่มันคือเราเลือกอะไรไม่ได้ เลือกเราเลือกอะไรไม่ได้เลยไปนึงนะเลือกนะครับ นี่ใช้คีย์บอร์ดแล้วก็เลือกอะไรไม่ได้ ก็ต้องคลิกเมาส์อย่างเดียว rank B เอ้ยอะไรเนี่ยผู้หญิง อันนี้ คือยังไงเหรอ อ๋อใช่ไหมไอคนที่เราจับมาไง เออใช่แล้วก็เราก็เอามาทำเป็นพวกเราแล้วก็ up skill คนนี้พูดภาษารัสเซีย เออนะพูดภาษารัสเซีย คนนี้ดีว่ะ เชือดทิ้งเลยเชือดทิ้งเลยเชือดทิ้งเลยมันไอเชือดที่ทิ้งเลย rank D หนึ่งคน rank D สามคนแล้ว ว้าว มี D มาสองคนมี C มาสองคน นี่คือพวกที่ มีปัญหานะ ทืบทืบเลย E ว่ะ มี E ลงมาด้วย โอเค โอเค โอเคจบนี้ดีกว่านะ
Side ops list up.
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอ
iDroid to the
เขาบอกว่าติดต่อเพื่อไอดอลเพื่อที่จะเลือก mission ต่อนะโอเค เอาใหม่นะเมื่อกี้ผมจบคลิปนั้นใช่ไหมแต่ว่าผมไม่จบเอาใหม่ผมไม่จบนี้กันนะโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ครบเดี๋ยวตามมาก่อนเขาบอกว่าเปิดไอดอย
Take as long as you need to consider all your options.
ปุ๊บ mission มี cut tape ไม่เอา cut tape ไม่ให้ดูไม่ฟังฟังทีหลัง ใส่อ๋อมี quest เสริมอีกเหรออ๋อ quest เสริมส่วน mission หลักก็นี่
Please select a mission.
เออแต่จบว่าวันนี้วันนี้เปิดจะจบแล้ว เออเร็วดี แต่ว่าวันนี้ยังมีไอ้นั้นอีกยังมีการนี่ได้ไหมเต็มเลยไหม โอ้ดูเต็มเลย บอกว่าเราต้องมาทำพวก mission พวกนี้ให้เสร็จทั้งหมดนะซึ่งมันเยอะนะเยอะเนี่ยดู ตาโอเคงั้นก็ นะสำหรับคลิปนี้ขอพอไปแค่นี้นะไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ก็คลิปหน้าเป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคสำหรับใครที่ชอบผลงานผมก็ฝากกด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปเดี๋ยว ถ้าใครมีคำแนะนำอยากจะติชมผมก็สามารถติชมไว้ใต้คลิปได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ hope you enjoy and good luck บ๊ายบายลูสเน็กมองหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ hope you enjoy and good luck ขอบคุณครับบ๊ายบายลุงเย่